ตั้งหน่วยอะไรอะ
ตั้งหน่วยสายน้ำเงินอันนี้อยู่สาย
เหรอ
หน่วยเสรี
อากรเอง ทำของเล่นเอง ข้างในเป็นโรงจอดรถเหรอ โรงจอดรถ อันนี้เป็นอะไร คนสไปเดอร์แมน โรงจอดรถ
ใช่
มันเป็นทหารยืน
ไอ้นี่
มีปั๊มน้ำมันด้วยเหรอ
ไอ้นี่ตั้งไว้ว่าอันนี้ชั้นสี่แล้ว
อ๋อ
สี่เหมือนเดิม
เหรอ
ตั้งไว้ต่อได้
นี่เป็นบ้านต้นไม้
ต้นไม้
บ้านต้นไม้เหรอ
ใช่ บ้านต้นไม้จะ 1,500 ให้บ้านต้นไม้ซื้อมา 1,500
สวย จัดเองหมดเลยเหรอ โอเค บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับ
ครับ